ขี่ขาขี่ขา
จะดมยาดมยาดม
แดกให้เด็กมันดู
สวัสดีครับเราอยู่ในซอยลึกลับแห่งหนึ่งในกรุงเทพมึงก็ไม่ขาดเลย
คือกูจะบอกกูจะดูเหมือนกันกูจะถามว่ามึงจะอีกนานไหม อ่ะอยู่ที่ไหนกันครับตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ในซอยจรัญสนิทวงศ์สามสิบห้านะครับผม
ครับผม
อ่าต้องบอกเลยว่าเฮ้ยนี่กูมีพามาร้านร้านหนึ่งที่แบบว่าเป็นกระแสมากๆเดี๋ยวให้มึงเดาให้มึงเดามาร้านจะแบบงี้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 
ร้านอะไรครับผม อ่ะมา อ๋อนึกออกเลยมันเต้นอย่างนี้
เออ
เอ็ม เค Restaurant
เอ็ม เค กูไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่เหรอ
เอ็ม เค เขาเต้นแบบกินผักอะไรอย่างงี้
อ๋อ
เอาใหม่
อยากอีกรอบนึงมา
เอาใหม่เอาใหม่ต้องแบบว่า
มาอะไร
งี้งี้ งี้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  เออ
มีแบบนี้ด้วย
เออ
นี่นะ
มีแบบนี้ด้วยมีแบบนี้ด้วย
ชัดแล้วสถานีมีหอย
เดี๋ยวใช่ ต้องต้องเอาต้องแรงกว่านี้ใช่ไหม
อ่ะต้องแรงกว่านี้
ต้องหลังต้องมีท่าต้องอย่างนี้จับอย่างนี้ด้วย งี้
อ๋อชัดแล้ว
เฮ้ย
มาแล้ว
มาแล้ว
โปเตโต้
คอนเนอร์กูว่ากูเข้าเรื่องเลยดีกว่า
อ๋อ นั่น
เฮ้ยวันนี้กูโหยไม่ปวดหลังเลยใช่ วันนี้กูพามาร้านที่คล้ายๆกับ Potato Corner อยู่
อ่า
อ่าแต่ต้องบอกก่อนว่าร้านนี้มีเด็ดกว่า
อะไรเด็ด
ต้องแม่ค้าดิ
กูจินตนาการมาแล้วภาพกูมาแล้ว
ไอ้ ไหว
การเขย่าแบบนี้
ปึ๊บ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 
นมใหญ่ชัวร์
ไม่ใช่
คือกูกูเคยเห็นในห้างอยู่แล้วมันก็จะเป็นแต่ได้แต่ได้แต่ได้
อ่า แต่ ในห้างก็จะแบบเขย่าแค่นี้ป่ะแต่อันนี้เขาบอกว่าลีลาการเขย่านี่แบบโอ้โหห้าดาวอะระดับห้าดาว
อ่าอ่าใช่ใช่ โอเค
โอ้ยแบบสะบัดสุดเวียง
โอ๊ยไม่รอช้าไหม
รถเนี่ยจะเหมาไปหลายทีแล้ว
อ่า
เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าว่าลีลาการสะบัดการเขย่าไอ้กระปุก
อ่ะ อ่ะ
มันจะสุดยอดเต็มตีมขนาดไหน
ไป
เดี๋ยวไปดูเลยอ่ะไป
แม่ค้านมใหญ่ไหม
ไม่รู้ว่ะ
ไปดูไป
Girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
แดกให้เด็กมันดู
อ่าตอนนี้ครับผมอยู่ที่หน้าร้านแล้วนี่
ครับ
เขากำลังเต้นกำลังเช็คกำลังเต็มที่เลยเดี๋ยวต้องชาร์จแล้วไปเราอยากรู้จักแล้วว่าเขาคือใครนี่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 สัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อน
อ่า ไปครับ ชาร์จ กูวิ่งเลย อ่า
โอ้โหพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่นี่ โอเคกูไปอยู่ตรงนี้ดีกว่า
ไปอยู่นี่ดีกว่า
กูชอบแล้วอยู่ใกล้ๆผู้หญิงอ่ะ
เดี๋ยวให้ ไอ้ชายไปเข้าไป
กูชอบอยู่แล้ว
เฮ้ยเอาดิ
พอ
ตัว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหให้กู
ก็จ่ายเดี๋ยวมึงลุกไม่ได้เดี๋ยวภาระอีก
ลำบากใช่ไหมเอาว่าเดี๋ยวแนะนำก่อนดีกว่าน้องชื่ออะไรครับ
ครับ
ชื่อน้องมิ้นค่ะแสนซนคนสวย
ครับผม ฮะ
แสนซนคนสวย
น้องมิ้นแสนสนอันนี้นามสกุลชื่อจริงเหรอเนี่ย
จริง
โอ้ยกลัวกลับบ้านเรา
อ่าใช่ปะ
ไอ้เดี๋ยวถามก่อนอันนี้อะไรเนี่ยร้านอะไรเอ่ย
ร้านเฟรนช์ฟรายค่ะแล้วก็เกี๊ยวซ่าแล้วก็ไก่ป๊อปแล้วก็ครอบครัวไก่ค่ะ
อันนี้คือชื่อร้าน
อ๋อ
ไม่
เป็นปลายไก่ป๊อปเกี๊ยวซ่าครอบครัวไก่
บอกเฉย
ไอ้แค่น้องก็มีช่องโปรโมทไม่ได้นะเขาขายทุกอย่างเลยเนี่ยตั้งแต่กูดูในคลิปแล้วโอ้โหเว้นปุ๊บน้องเขาขายเว้นปุ๊บน้องเขาขาย
อ่า เออ อ่าใช่ ขอให้ได้แทรกขอให้ได้เข้า
เออเอาเดี๋ยวชื่อร้านหน่อยบอกชื่อร้าน
ชื่อร้านอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรมีได้ค่ะ
อ่า
เออกูไม่แดกแล้ว
แต่อร่อยค่ะอร่อยอร่อย
อ๋อ อร่อยอร่อยอยู่ใช่ไหม
อร่อยอยู่
อันว่าน้องบอกว่าเมื่อกี้เห็นเต้นไปโอ้โหทีเด็ดถามจริง
ทำอะไรไปก่อน
เออทำอะไรมาก่อน
เป็นแดนเซอร์ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ่า
เหมือนโคโยตี้ป่ะไม่เหมือนแดนเซอร์แล้วตอนนี้
ท่านี่แบบมาแล้ว
กูว่าเหมือนแล้วกูว่าใช่แล้วเนี่ยเฮ้ยเอาว่าเดี๋ยวอันนี้อะไรนะ เอาเป็นเฟรนช์ฟราย
มีขายอะไรอ่ะ
shake ใช่ไหม
ใช่
ไอ้ยเฟรนช์ shake ก็คือแบบเต้นแบบในคลิปที่เราเห็นเลยใช่ไหม
ใช่แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่ feel ที่ลูกค้าขอมาค่ะ
อ๋อแต่เราคือเมื่อก่อนเราเป็นแดนเซอร์แดนเซอร์ของใคร
ใช่ ตอนแรกเป็นอีเวนต์รับอีเวนต์ทั่วไป
อ๋อคือได้หมด
อ่า
ใช่
และณตอนนี้มีมีสังกัดไหม
ได้หมด
ตอนนี้ก็คือมันก็คือตอนนี้เต้นให้กับลำไยค่ะ
ลำไยพี่ลำไยอุ้ย
อ๋ออุ้ย อุ้ย
ไฮเบอร์
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ไปแล้วครับ
ออกกันบอลแล้ว
เฮ้ยฝากฝากไปบอกพี่ลำไย เอฟ ซี เอฟ ซี
แล้วหนูอะ
โอ้มึงใครอะ
เออ เออ
ไม่ใช่ เอฟ ซี เอฟ ซี
อ่า
พี่นี่ตามดูตลอด
ดูอะไร
ดูตามกดไลค์ดูเนี่ย
เออ กดไลค์เพราะชอบเพลงเขา
โอ้ย
โอเคพอพอ
อืม
ข้ามเรื่องไปเนี่ย
โอ้ย
อันนี้คือเป็นแดนเซอร์ด้วย
อ่า
ครับแล้วก็มาขายของ
อ่า
ทำไมถึงเปลี่ยนมาขายของอ่ะ
ก็โควิดค่ะโควิดทำพิษ
อ่า
เอากูก็โดนเนี่ยทุกวันนี้ก็ไม่มีแดก
หนูก็โดนเหมือนกันไม่มีแดดเหมือนกัน
เออเอาเรื่องเลยเฮ้ยมันสู้ว่ะมันสู้ว่ะไม่ได้ว่ะ
โอเคใช่มาสู้อ่ะ สู้อย่างนี้
เฮ้ยโห
ธรรมดา
ไม่ได้แล้ว
อ่ะเป็นแดนเซอร์มาก่อน
อ่า
ก็เลยเอานำมาประยุกต์กับการเขย่าเชค
ใช่
พี่ไม่ก็บอกพี่นี่ก็หือใจไหม
อ่า บอกเลยพี่บอกเลยเพื่อนพี่
อืม
นักเต้น
อ้าว
ไหนดูไหน
คนเนี้ย
เฮ้ย
ดู
เดี๋ยวพี่บอกเลย
อืม
เวทีเกาหลี
เฮ้ย
อ่าบีบอย
หัวซ้ำ
หน้าเวทีสามชาติ
เฮ้ย
เพื่อนพี่ผ่านมาหมดแล้ว
กูขึ้นเวทีมาหมดแล้ว
เพื่อนพี่เดินผ่านเวทีมาหมดแล้ว
เอ๊ะ
โอ้ยโอเคเพื่อนพี่เป็นนักเต้นมาก่อน
แหม
เพราะอันไหนอย่างนี้มาทั้งทีนะแดกให้มาดูทั้งที
เอาเรื่อง เออโธ่
มากินเป็นไฟธรรมดาเลย
โอ้ อยากไฟว่ะอยากไฟว่ะ
อ่าต้องไฟต้องไฟการเขย่านิดนึง
เบื่อส้มตำอยากกินส้นตีนว่ะ เบื่อน้ำพริกลงเรืออยากกินน้ำเกลือลงบาลว่ะ
นี่ไงวะ
ไม่มีแล้วกูจำมาแค่นี้
ตอบ โอเคต้องบอกว่าเดี๋ยววันนี้ให้คนละราวแล้วกัน
อ่า
นะคนละรอบไปเลยเต้นกันไปวัดกันไป
แล้วแบบ ต้องเช็คด้วยต้องเช็คด้วย
อ่ะ
ถ้ากูเต้นแล้วทำไหเขาแตกทำไงอ่ะ
มึงก็จ่ายเขาแค่นั้นเองอ่ะ
เออดีว่ะ
จบแล้ว
จบดี
โอเค โอเคพร้อมไหม
เฮ้ยมาดิ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ใครเริ่มก่อน
โอ้ยน้องพร้อมสเฮ้ยน้องก่อนเลย
ใครเริ่มก่อน ได้
ถือว่าต่อให้เอ๊
เย้
เออเปิดก่อนได้เปรียบนะเปิดก่อนได้
โอเค
ะ
เปรียบนะ
เออ
มึงหาหาหาลงรถโรงพยาบาลเนี่ยเอาออกซิเจนมาให้กูด้วย
อ๋อคือมาเคลียร์น้องเขาเลยแบบแพ้แน่นอน
มาเตรียมให้กูนี่แหละมึงไม่ได้ถามพูดขนาดนี้แต่กูสู้
อ๋อ เออ
ไปเดี๋ยวเราไปดูเนี่ยว่าเป็นยังไง
ไปครับ round one
เฮ้ยเดี๋ยว
ผมบอกแล้วเพื่อนผมคนนี้ทีเด็ดแค่นี้สบายสบาย
ฮะ โอ้ย
อีกรอบก็ได้
โอ้ยพอเฮ้ย ไม่ต้องถามนะครับผมว่าใครแพ้ใครชนะ
อ่า
นี่โอ้โหขอบคุณมากครับ
อ่าขอบคุณครับ
เอาไปความมาทานนะคะ
ครับครับ
ลีลาน้องเขาเด็ดมากนะ
ใช่ต้องยอมรับจริงว่าการเต้นไปเช็คไปขายเป็นไฟไปไม่ใช่เรื่องง่าย
อ่า
กูติดได้ทีเดียวกูยังหอบขนาดนี้นะมึงคิดดู
นะเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ในตัว
ฮะ อ่า
นะครับสำหรับใครที่อยากมาลองชิมเนี่ยเดี๋ยวชิมให้ดู
เออกินก่อนกินก่อนกินก่อน
อ่า
อืมดีดี ขายของขายของมึงขายของไหม
เพิ่มหน่อย
อืม
อร่อยทีนี้น้องเขาครับมีให้เลือกอีกมามามานี่มานั่งนี่ เรามีให้เลือกกี่รสชาตินะ
มีให้เลือกสี่รสชาติค่ะมีเกลือมีซอส
อืม
อ่า
ซอสแล้วก็มี
ลิ้นเป็นไรลิ้นเป็นไร
ผัด
โอเค
ลีลิ้นไปละ
ลิ้นเป็นไรลิ้นเป็นไร
ลิ้นไปเลย
มึงอะเป็นอะไร
มึงเป็นอะไร
ถามงี้
โง่มึงอยากกูพูดแล้วกูเหนื่อย
โอเค
อ่าขายของขายของอ่ะ
ต่อต่อต่อขายของขายของ
ก็มีสี่รสชาติค่ะมีเกลือมีบาร์บีคิวมีชีสมีปาปริก้า
อันนี้พี่กินอยู่ได้เป็นชีสใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็มีอะไรอีกนะนอกจากเป็นไฟ
มีอะไรอีก
มีเกี๊ยวซ่าใครไม่ซ่าแต่เกี๊ยวซ่ามาก
อ่า อืมได้มาก
แล้วก็มีไก่ป๊อป
กูเชื่อ
อ่ะ
อืม
แล้วก็มีกุ้งระเบิด
อ๋อกุ้งระเบิดด้วย
อืม
ใช่แล้วค่ะแล้วก็มีเอ่อนักเก็ต
นักเก็ต
อืม
แล้วก็มี
มีอะไรอีกไหมเอามาให้หมด
มี
กูว่ามึงเปิดร้านสเต็กมาทีหลังอ่ะ
อ่ะใช่ มีเยอะขนาดนี้
มึงยังมาเปิดเลยเป็นไฟข้างทางอย่างเงี้ยเลย
เยอะเกิ
เอาเป็นว่าของคือของกินน้องเขาเยอะจริง
อ่า
แล้วก็บอกเลยว่ารสชาติอร่อย
ต้องบอกว่าอ่าฝากร้านนิดนึงร้านอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ค่ะฝากร้านนะคะร้านหนูอยู่ที่ซอยจรัญสามสิบห้าค่ะเลยตลาดบางขุนศรีมานิดนึงจะเปิดช่วงเย็นนะคะเปิดตั้งแต่ห้าโมงจนถึงห้าทุ่มหรือว่าของหมดค่ะ
อืม
โอเคก็ฝากร้านน้องเขาด้วยนะครับกับร้านอะไรครับชื่ออะไร
อ่า
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ค่
อ่
เอ้ย
ะ
า
แต่เนี่ย confirm ว่าอร่อยจริงอ่า
แต่สูตรจำไม่ได้นี่คุณไม่รู้นะ
จำไหม จำว่ารอบหน้ามาอร่อยเปล่ากูก็ไม่รู้นะ
โอเคฝากร้านของน้องเขาด้วยครับแล้วก็ที่สำคัญฝากเพจเราด้วยครับแดกให้เด็กมันดูนะครับแล้วก็ช่องทาง
อร่อย
YouTube ครับ Jadag Channel นะครับ Instagram แดกให้เด็กมันดูแล้วก็ช่องทางน้องใหม่ครับ TikTok จะแดก ซี เอช นะ
อ่า
ใครมีคอมเมนต์มีร้านไหนร้านดีร้านเด็ดนะครับแนะนำมาครับไปได้ไปหมดนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปเช็คกันต่อดีกว่ามาเดี๋ยวผมผมให้เพื่อนผมเช็คอีกรอบหนึ่ง
โอเค
มึงยังอยากให้กูเช็คอีกเหรอ
กูต้องการชัยชนะ
ตอนนี้มึงให้กูไปเช็คสภาพจิตใจกู
อ๋อเลย
สภาพร่างกายกูกูไปแล้วนะ ตับใจด้วยพุงกูหายหมดแล้วตอนนี้แป้งแกว่งมารวมกันหมดแล้วใช่ไหม
โอเคแล้ววันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน
มา
ได้เราไปกินต่อ
ไป
โอเคครับสวัสดีครับ
ไปค่ะ
อย่าลืมนะครับตอนนี้เราอยู่ในซอยลึกถุย
พอเหนื่อยเอาเต้นโชว์ไป ปับปับปับ
โอ้ยพอเถอะ